พื้นที่เพาะปลูกริมแม่น้ำน่านในอำเภอท่าวังผาทั้งนาสวนส้มโอและไร่ข้าวโพดล่าสุดถูกน้ำท่วมไปแล้วเกือบ สองพัน ไร่นะคะเกษตรกรรับมือไม่ทันค่ะทำให้ผลผลิตถูกน้ำพัดเสียหายทำได้แค่เก็บเศษซากวัสดุการเกษตรออกไม่ให้ปิดทางน้ำระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องยังขยายวงกว้างเข้าท่วม ยี่สิบสี่ หมู่บ้านค่ะอย่างที่บ้านหนองบัวตำบลปากคาบางจุดน้ำท่วมสูงถึง สอง เมตรแต่ว่าชาวบ้านยังไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นต้องขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสองรวมทั้งใช้เรือสัญจรเข้าออก ส่วนอีกหลายครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำจำเป็นต้องอพยพมาอาศัยอยู่ที่ริมถนนแทนนะคะอย่างชาวบ้านศพยาวตำบลริมพากันมาทำเพิงพักหลบแดดหลบฝนและนอนค้างริมถนนกันคืนนี้ค่ะเพราะว่าบ้านของตัวเองถูกน้ำท่วมถึงชั้นสองแล้วแล้วก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่
ฝนตกตลอดถ้ามาบังแม่ก็เสียนะมาบังแม่ก็ว่าก็อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวก็นอนแต่เจ้าบ้านเปิ่นก็มากันเยอะเปิ่นก็ว่าเฮ้ยปิ๊กไปอยู่บ้านแม่ก็ เขามีบ้านเขาก็เก่งใจเนาะลุงเนาะเขาไปเก่งใจเปิ้นแต่เดี๋ยวนี้แต่ก็ของของไว้บ้านเปิ้นก่อนเพราะเดี๋ยวว่าก็ถ้าว่าหากถ้าอยู่ที่อีคงบ่ไหวแล้วน้ำมันปิดก้อนเนาะจะต้องนั่งง่ายเขาไปอยู่บ้านไปไปแปลงบ้านหลังน้อยๆอยู่ก่อนเนาะสักพัก
พื้นที่อำเภอท่าวังผาจุดที่ถูกน้ำท่วมค่ะรับน้ำจากลำน้ำยาวแต่ว่าไม่สามารถระบายลงสู่แม่น้ำน่านได้นะคะเพราะว่าแม่น้ำน่านตอนนี้มีระดับน้ำสูงกว่าลำน้ำสาขาแล้วก็จะไหลลงสู่ตัวเมืองน่านต่อไปค่ะ